นะครับ ถึงสถานีเชียงใหม่แล้วครับ นะครับ ตอนนี้รถมารับกันแล้วนะครับแล้วเราข้างหน้าเธอต้องถ่ายรูปมาคนข้างหลังด้วย
รูปมาส่งลงด้วย
Two thousand years later.
ตอนนี้เรามาอยู่วัดอะไร อุปคุต อุปคุต ปราบมารบรรดาโชคลาภ
ดังเรื่องอะไรคะ
อะไรคะ
เรื่อง ค้าขายเงินทอง
ค้าขายเงินทอง เฮ้ยมันมีทางเข้าเข้าไปข้างในด้วยอะแนนมันคืออะไรข้างในอะ
ไม่น่าจะได้ขึ้นไปนะ
เนี่ยเขาเขียนว่าทางเข้าอ่ะ เนี่ย ทางเข้านี่มีคนถอดรองเท้าอยู่เนี่ย อ๋อเขาไปทำมาทำมาที่อยู่ข้างใน นี่ไงเพิงรัก
เออ
แม่ ว้าว เขาบอกห้ามตีเปล่า
ไม่ได้บอก พวกนั้นไปไหน เดินออกไปข้างนอกแล้วมั้ง
เดินวนก่อน
อืมข้างในสวย
โอ้ มีอันนี้ด้วย นี่ขอพรตรงนี้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ตรงนี้เขาเรียกว่าพระเวสสุวรรณนะครับ
ขอพรก่อนนะครับ
ตอนนี้ก็ขึ้นมาไหว้พระประธานในอุโบสถนะครับ
ตอนนี้เรามาไหว้ ขอพรที่วัดอุปคุตนะครับ
วัดอุปคุตเรามีความเชื่อว่าใครมากราบไหว้ก็จะมีกินมีใช้นะครับ มีโชคมีลาภ
มาทำบุญแล้วก็
เป็นชุดแต่ค่ะไม่ได้ขายเป็นใบ
มาเสี่ยงโชคเหรอ แนนเขาฝากซื้อใช่ปะ
เนาะ เออ แป๊บนึงนะ
ออกมาด้านนอกวัดมาถ่ายรูปกับมุมถนนวิว เมืองเก่าของเมืองเชียงใหม่กันหน่อยนะครับ
ครับ ตอนนี้เรามาประตูท่าแพนั่นไงนก นั่นไง วันนี้เขามีงานนะครับ จัดซุ้มงานเทศบาลเชียงใหม่ ไม่เป็นไรครับ ถ่ายเองก็ได้ครับ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหนูทั้งถ่ายคนเดียวกัน อะไรเนี่ย เย็บ อ่านว่าอะไร แนน
อ่านว่า ยี่เป็ง เชียงใหม่ครับ ตอนแรกมองไม่ค่อยชัดอ่านไม่รู้เรื่อง พอมาดูคลิปถึงรู้
เขามีบริการแบบนี้ด้วยนะครับ ไม่เป็นไรครับ นี่ครับประตูท่าแพ ถ้ามีนกก็ตรงฝั่งโน้นนะครับ ที่ถ่ายมาเมื่อกี้เขาจะมีคนอาสาถ่ายให้และคิดแล้วแต่ให้เราให้บริการ เอาเริ่ม
เราก็มาลองถ่ายแบบโล่งๆแบบไม่มีนกก่อนนะครับ
หันหน้ามา
ว่าวิว feel มันจะเป็นยังไง โอเคไหม แล้วจะใส่เพลงหรือ slow motion ยังไง อยากได้นกก็เดี๋ยวค่อยไปถ่ายตรงนู้นนะครับ ทุกคนก็ลองถ่ายหลายๆช็อตดูนะครับ ว่า ช็อตไหน feel ไหน แบบไหนเราถูกใจ เอา ไปอัพลงโซเชียลแล้วโอเคอย่างเงี้ยครับ แต่สุดท้ายอะครับ ก็อยากได้ feel นก ก็เลยต้องไปเสียค่าบริการ ให้เขา ดูครับว่า feel จะเป็นยังไง เราถ่ายกันห้าคนแป๊บเดียวนะครับ ก็ให้ค่าบริการหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ครับ แล้วก็เดินทางมาเที่ยวกันต่อที่วัดนะครับ ไปดูกันครับ
โลกโมลีนะครับ ตอนนี้มาเรามาอยู่วัดโลกโมลีนะครับ
วัดนี้ก็จะเด่นเรื่องความรักนะครับ คนส่วนใหญ่ก็จะมาขอเรื่องความรักกันนะครับ เข้าไปดูด้านในครับ อุโบสถสวยครับ
วัดทำด้วยอุโบสถทำด้วยไม้สักนะครับ ไม้ทั้งหลังครับตอนนี้
ด้านในอุโบสถมีพระประธานปางที่สวยงามนะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายออกมาให้ดูนะครับ ลืมนะครับ ไปไหว้สักการะบูชาแล้วก็ลืมถ่ายคลิปให้ดูนะครับ
ตรงนี้เป็นวัด โลกโมลีนะครับ เกี่ยวกับความรักนะครับ
โซนด้านหลังอุโบสถจะมีสถูปหรือเจดีย์ก็ไม่แน่ใจนะครับ ช่วงนี้กำลังปรับปรุงก่อสร้างกันอยู่
อันนี้เราข้ามมาอีกวัดหนึ่งนะครับ วัดมนเทียน
เป็นวัดที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับวัดโลกโมลีนะครับ เดินข้ามถนนมาก็ถึงเลย ประวัติของวัดนี้ไม่ได้อ่านมานะครับ ข้ามฝั่งมาแล้วก็ไหว้สักการะบูชาเท่านั้นนะครับ ถ้าใครอยากรู้ประวัติก็ลองเสิร์ชใน Google ดูนะครับ ด้านในวัดนี้ก็มีพระประธานที่มีปางที่สวยงามนะครับ เป็นพระประธานที่แตกต่างจากวัดอื่นนะครับ
นี่วัด
เนื่องจากมีเครื่องแต่งกาย
Two thousand years later.
ตอนนี้เราก็มาทานข้าวที่ร้านข้าวซอยนิมมานนะครับ
ชิมกันหรือยังครับ เป็นยังไงบ้างครับ แซ่บ แต่ละคน อันนี้กินไก่นะครับ
ใครกินไก่
ตัวกินไก่
ปูไหมล่ะ
ตัว อ๋อปู อ๋อ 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 ลืมไปปู ข้าวซอยปู อ๋อ ลืมไปนะว่าเป็นตัวกินไก่ <laughs> นี่ ข้าวผัดไส้อั่วน้ำพริกหนุ่มครับ น้องกินอะไร น้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยวฟินฟิน
แกงเชียงดา
เออจะกินเลยเปล่าน้องหิวแล้ว
ก็จะมีอาหารเพิ่มก็คือ
กินเลยกินเลยกินเลย
ไก่สะเต๊ะ ชุดน้ำพริกอ่อง แล้วก็แกงปลาแห้งใส่ผักเชียงดานะครับ
ครับ ตอนนี้มาแวะเฟิร์นคาเฟ่นะครับ คุณนายมาเร็วๆ นายดูหน้าตารวยเหลือเกิน <laughs> กินอะไรคะ
เอ่อ พาน่าคอตต้าสตรอเบอรี่
พี่ไม่กิน
ดูเสียงจะสั่งมาเลย
พี่อเมริกาโน่สั่งอเมริกาโน่ให้พี่หน่อยค่ะ
เอา อะไรนะพูดก่อน
อเมริกาโน่หวานหวานหวานนิดนึง
รวมรวม
รวมบิลเลยค่ะ ไม่เอาอะไรคะ หนูไม่กินใช่ไหมคะ
สตรอเบอรี่
มิวกินอะไรมิว ชาตรี คุณนายเปิดให้ค่ะ
เจอชุดที่ชุดเดียวแล้วกูนายแล้วจ้า
ห้องน้ำอยู่ไหนไม่รู้ว่าไม่มี
ไหนห้องน้ำ
เปิดประตูประตูจะเดินเดินหน้า
แล้วใครถือไอ้เครื่องติดๆอ่ะ อ่าฮะ น่ารักเหรอ น่ารักก็ไป อุ้ยบ้านน้อยเนี่ยเหรอ เออ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปห้องน้ำนะครับ เพื่อจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อจะถ่ายรูปในคาเฟ่กันนะครับ
โหใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เขาชี้ไปทางนี้ค่ะ ห้องน้ำนะคะ
แล้วน้ำเดี๋ยวน้องตามมาเหรอ
เดี๋ยวเข้าไปเอาด้วยกัน
อ๋อเดี๋ยวไปสั่งเค้กชีสกินได้ กินน้ำ หวาน เค้กชีสไม่หวาน
เอ้าสั่งข้างในก็ได้นี่ ใช่ไหม เนี่ยตรงนี้ก็มี
คาเฟ่นี้เป็นแนว feel สวนที่เหมือน feel สวนต่างประเทศนะครับ มีต้นสนจริงนะครับที่ปลูกได้นะครับที่นี่มีหลายต้นเลยวิวเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยครับ กว้างด้วย ลองมาแวะกันได้ครับที่นี่
แนน หวาน สแนปเอา หนึ่ง สอง แชะ
เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำพาสาวๆไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะครับ
ไหนอะห้องน้ำ
เพื่อมาถ่ายรูปกัน
ครับ ดอกไม้สวย ว้า ตอนนี้อยู่เฟิร์นคาเฟ่นะครับ เชียงใหม่ วิวก็เยอะมากเลย สองคนนั้นอยู่ไหนอะ เออ ไปไปไป ใช่ใช่ใช่ หวานหวาน <laughs> อุ้ยจับจังหวะไม่ได้อะ จับจังหวะไม่ได้กลับกล้องไม่ทัน
ไม่เครื่องหงายมัน
กลับ กลับกล้องไม่ทันนะหวานนะ ติดนิดนึง
กล้องจับช็อตที่น้องลื่นไม่ทันนะครับ ไม่งั้นได้ฮากันมากกว่านี้ครับ
หงายเลย สวยเยอะเยอะเลย สวยเยอะเลย เขาได้รูปหลายรูปเลยนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห อันนี้ก็มือกล้องค่ะ อย่างบอกมือกล้อง อ๋อนี่ของมาแล้วเหรอของเราเหรอ ใช่ไหม พี่จะกินแล้วนะ โอเค อาหารมาแล้ว น้ำมาแล้วนะครับ
พี่มาเลยแล้วไปถ่ายดอกกุหลาบมาดิ กินอันนี้ให้เสร็จกันก่อน
อันเนี้ยน่ารักอะ จัด prop ดิจัด prop แนนจัด prop จะถ่ายรูป
แต่ยังไงอะ
เอามาวางใกล้ๆกันเราจะถ่าย
ยังไง โอเค
เอาเค้กมาวางใกล้ๆกัน เออ เอาแก้วเอาเอาขวดวางตรงเอาขอบขอบเอา เอานะกาแฟมาวางนี้ อืม แก้วสองอันนั้นด้วยขยับมา หรือจะเอาออกจากถาดก็ได้ค่ะ ไม่สวยเห็นปะมันไม่สวย เอาออกจากถาด เออ
จื้อจื้ออะจื้อจื้ออ้าวจะใช่
อืม
พ่อเดินตรงนี้ได้ด้วยนะ
Call you baby? Can you be my friend?
มาเร็วๆ
พ่อครับ
ต้นสนจริงไหมเนี่ย
พ่อ
พอนั่งพักกินขนมกินเค้กเสร็จเรียบร้อยกันก็เดินหามุมถ่ายรูปกันนะครับ หามุมสวยๆกัน
เขามีเรือให้พายด้วยนะ นั่นน่ะที่ลานจอดรถเหรอ อ๋อ มันเข้าได้สองฝั่ง มาเรามาดูดอกกุหลาบกัน
ครับ มาถึงช่วงถ่ายรูปกันอวดภาพถ่ายกันนะครับ ท้ายคลิปครับไปดูครับ
จบจบที่ดอก เออ
เอาละครับ ตอนนี้เรามาที่โป่งแยง Jungle Coaster and Zipline กันนะครับ มาซื้อ ticket เพื่อจะเล่นเครื่องเล่นกันนะครับ
Roller coaster
จะขอตัดไป อี พี ต่อไปนะครับ คลิปนี้ยาวแล้ว เดี๋ยวคอยติดตามตอนต่อไปครับ